เสร็จแล้วจ้า เมนูผัดหน่อไม้ไข่ยายนะคะ น่ากินไหมล่ะ แค่นี้เราก็มีอาหารกินแล้วนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอยู่ก็จะมาทำผัดหน่อไม้ใส่ไข่กินนะคะ ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ยายก็จะมีส่วนประกอบก็มีน้ำตาลค่ะ น้ำปลาชูรส แล้วก็ ผงหอยนางรมค่ะ ผงหอยนางรม หอยนางรมนี่จะใช้อย่างซอสก็ได้ หรือจะใช้อย่างผงก็ได้ตามแต่ถนัดเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหน่อไม้ค่ะ ไข่จะใช้กี่ฟองก็ได้ค่ะ ตามใจชอบค่ะ แล้วก็พริกกับมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่จำเป็นถ้าไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้ามีก็ใส่ลงไปเหอะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ ยายก็จะมาทำการผัดนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะไว้แล้วค่ะ เราใส่น้ำมันไว้แล้ว มันร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมไปผัดเลยค่ะ กระเทียมผัดให้หอมๆหน่อยนะคะ เหลืองแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ค่ะ เอาหน่อไม้ลงไปผัดก่อน ก็จะผัดอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ จนหน่อไม้เขาเข้ากับน้ำมันดีแล้วนะคะ เราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ก็อยากกินอ่ะ อยากกินหน่อไม้ผัดไข่ นี่เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปหมดเลยนะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ ชูรส น้ำปลา น้ำตาล หอยนางรม ใส่ลงไปค่ะ เอาไปผัดให้มันนัวก่อนนะคะ หอมเชียว แล้วเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกกับมะเขือเทศเพื่อ จะให้เขา เข้ากันเข้ากับ เครื่องค่ะ เพื่อสีสันสดใส จะใส่ไข่ที่เราตีลงไปค่ะ จะมาผัดให้เขาเข้ากันค่ะ ร้อน ก็จะปล่อยไว้งี้สักพักนึงนะคะ ให้เขาแห้งสักนิดหนึ่ง นะคะ พอเริ่มแห้งเราก็เริ่มเอาขึ้นค่ะ นี่เตาร้อนมาก ก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะ ส่วนรสชาติชิมเอาค่ะ แต่ยายยังไม่ได้ชิมเลย แต่แค่นี้แหละ เพราะเรากินกับข้าว ค่ะ เมนูผัดหน่อไม้ยายนะคะ หน่อไม้ไข่นะคะ เมนูนี้กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ มื้อนี้นะคะ แต่ว่ายายกินคนเดียวสงสัยจะกินทั้งวันค่ะ ก็ขอให้ทุก คนทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่มาสนับสนุนคลิปยาย ยายก็ตอบจดหมายไปเรื่อยๆนะคะ ตามภาษาคนตาไม่ดีนะคะ ก็ถ้าช้าหน่อยก็ขออภัยโทษด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ตอบทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่หมู หรือ น้องโมนา ทุกๆท่านน่ะยายจำไม่ค่อยได้แต่ทุกๆท่าน บางท่านก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษยายก็อ่านไม่ออก ก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่มีกำลังใจให้มาติดตามให้ขอบกำลังใจนี้ไม่รู้จะตอบแทนได้อย่างไรก็ได้แต่เข้าไปชมคลิป นะคะแล้วก็ ชมทั้งหมดเลยค่ะชมทั้งรูปแบบที่เขาให้มาเลยค่ะเอาพูดแค่นี้ก็เข้าใจกันนะคะ โชคดีและมีความสุขค่ะ